เอาล่ะ
รู้สึกเริ่มเริ่มเลยนะ
เอาเลยเนาะ
รู้สึกยังไงบ้างจิรานีมัน
เอาล่ะค่ะจิรานี
มันกลับมาแล้ว
จิรานี return
ค่ะก็
อ่ะ ลิศ
<laughs> ต้องรอนะคะ
ต้องรอก็ได้โอเค
เอารอก็ได้หรอ
นางนางนางย้ายมุมนางย้ายมุมนางย้ายมุม
ไม่เปลี่ยนใจเร็วจังเลยอ่ะ อ่ะพร้อมนะ
อ่ะ อ่ะสี่สามสองอ่ะจิรานี
อ่ะ
return
comeback เป็นยังไงบ้างแบบทรงพลัง
ค่ะสำหรับเอ่อ ห้าสิบสี่ ปี Three Miracles ค่ะ โชว์ปีนี้ก็เป็นเบลคู่กับเจมจินะคะ ก็คือเอ่อจิราณี คัมแบ็ก ค่ะ
อืม
เออเป็นไงคะเสียงกรี๊ดกระหึ่มเลย
ก็กระหึ่มค่ะดีใจค่ะ ความจริงแล้วเอ่อกับเจมเนี่ยเป็นคู่ที่เล่นด้วยกันคือแบบน่าจะนานที่สุดแล้วอะค่ะ ก็คือเป็น สิบ ปีแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวปีนี้จะได้โคจรกลับมาเจอกันค่ะ
หลายคนบอกว่าที่ผ่านมาค่อนข้างที่อ่ะช่วงเวลาแบบไม่ค่อยได้ร่วมงานกันแต่พอกลับมาร่วมงานแล้วคิวเคอร์จังหวะการกระโดดการเข้าอ่ะเออ้
เคมีมันได
ได้ใช่ไหม
มันยังไงเออมันยังไงมันมันต้องฝึกเยอะไหมหรือว่ามัน
รู้สึกเหมือนกันค่ะ ความจริงแล้วเราซ้อมด้วยกันน่ะ น้อยมากเพราะว่าคิวเราอ่ะไม่ตรงกันก็ได้มาซ้อมกันเมื่อวานแล้วก็แบบเฮ้ยเจมส์พวกเรายังได้อยู่นะเนี่ยอย่างงี้ค่ะ
เออ
โชว์ไปเหมือนโชว์สมรรถภาพอะค่ะ <laughs> ว่าแบบเออยังไหวกันอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ มีการถามคนคิดโชว์ไหมว่าทำไมคู่เรา movement เยอะที่สุดกว่าคู่อื่น
คือถามค่ะแต่เขาบอกว่าเขาอยากให้มีอะไรใหม่ ๆ ให้กับคนดู อยากให้เหมือนการเจอกันในครั้งเนี้ยมันไม่เหมือนกับเออก่อนๆที่อาจจะเคยมีโชว์แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอาจจะมีการแบบโหนเสาบ้าง อุ่มกันบ้างอย่างเงี้ยค่ะเพื่อแบบ
ปีนเก้าอี้
ให้มันดูเหมือนเป็นเขาเรียกว่าละครเวทีอะไรประมาณนั้น
เออเออ แสดงว่ามันแค่มองตามันก็รู้เลยว่าเจมส์จะมายังไงเบลจะมายังไง
คือเหมือนเราต้องจับจังหวะกันดีมากๆค่ะ เพราะมันก็จะมีจังหวะที่เบลอ่ะเหมือนต้องเทตัวลงไปเลยแล้วเจมส์ก็คือต้องรับให้ทันก็ไว้ใจกันเท่านั้นเลยค่ะ
อ่ายืนยันว่าคือละครที่กำลังจะเกิดขึ้นคือเป็น comedy แน่นอนเพราะ
fitting เมื่อไหร่
เป็น
ดูแบบอืม
ใช่ค่ะ comedy แต่เป็น comedy ที่ครบรสค่ะ
ชื่อเรื่องว่า
เจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงค่ะ
ค่ะชื่อเรื่องก็คือ comedy เลย
ไม่ได้เล่นเป็นเจ้าคุณพี่นะคะ เล่นเป็นอีนางคำดวงค่ะ
อ่าอ่ะ fitting เมื่อไหร่เร็วๆนี้
fitting เร็วๆนี้แล้วค่ะ ก็ประมาณต้นเดือนหน้าค่ะตื่นเต้นมาก
ไอ
เออหลายคนคาดหวังมันมันกดดันลงมาว่าแบบการ comeback ครั้งนี้คู่เรามัน
ๆ อ่านบทแล้วไม่กดดันบทสนุก
เออ
ค่ะ พร้อมเล่นมากๆค่ะ
เหมือนทุกคนแบบทั้งเจมเองก็เหมือนเฝ้ารออยากจะไปถ่ายแล้วอะไรอย่างเงี้
เออ
โอ้ใช่ใช่เพราะว่าเหมือนเออเราแค่เราอ่านบทเราเห็นถึงบรรยากาศของการทำงานแล้วแบบมันจะต้องสนุกมากแน่ๆแต่ว่ามันไม่ได้แบบเป็นแค่ตลกหรืออะไรอย่างเดียวมันมีความท้าทายด้วยยิ่งเฉพาะแบบกับบทเบลอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเ
ย
อืม
รื่องที่ท้าทายเรื่องที่ต้องเหมือนฝึกใหม่ยังไม่บอกว่าเป็นอะไร
อืมจากวันนั้นเด็กใหม่ตอนนี้มันเป็นตัวพ่อตัวแม่แล้วมันแบบการแสดงมันจะต้องเชื่อเฉื่อยแค่ไหน
ค่ะ คืออ่าเบล เอาเป็นว่ามันไปตามเหมือนจังหวะของมันแล้วกันค่ะไปเป็นไปตามบทอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่ได้คันไม่ได้คาดคั้นแต่ว่าคือเราเราเข้าใจมันมากยิ่งขึ้นมากกว่ากับเมื่อก่อนอย่างเงี้ยอาจจะตีความเก่งขึ้นทำงานได้เร็วขึ้นอะไรประมาณนี้มากกว่า
ความ partner กับเจมส์แบบจากที่แบบจับมือกันดังกันมาตั้งแต่เรื่องแรกจนมาถึงตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีค่ะเรายังมองหน้ากันว่าแบบเออเราเจอกันมานานแล้วเนาะแบบตอนนั้นแบบโอ้สิบแปดยี่สิบต้นๆอย่างเงี้ยจนตอนนี้ค่ะ
เออ
อืมเมื่อกี้ได้เจอลูกเรามั้ยในห้อง
อืม
เจอลูก
แต่งตัว ลูกเราอ่ะ
ได้เจอตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เออลูกเราเป็นยังไงบ้างหลายคนพอเทียบหน้าคือได้แม่มา
ได้ไหมน้องยิ้มหวานเนาะเออยิ้มหวานแบบเหมือนช่วงบนก็คือเหมือนคุณชายหมอช่วงล่างเหมือนกองแก้วอย่างเงี้
เออ เออ โอ
ๆเออเขาบอ
้คุณแม่
ยรอเชียร์
กว่าเหมือน
กอแก้ว
น้องอยู่ละครเรื่องที่สอง
คุณแม่กอแก้วคือแบบเห่อลูกมาก
เดือนเมษาค่ะ มีแววไหม ลูกต้องปังนะคะ <laughs> เป็นความหวังค่ะ
เมื่อวานที่เจอได้มีการบอกอะไรน้องบ้าง
ฝากฝังลูกยังไงไหม
อืมได้บอกอะไร
เจมาฝากฝังฝากฝังอะไรจำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ใช่ค่ะ
อ๋อเจเป็นคนฝาก
อืมแต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้กับน้องทั้งสองนะคะแล้วก็ทุกๆเรื่องเลยค่ะสำหรับในดวงใจเทวพรหม
อ่าอย่างอีกอีกเรื่องหนึ่งล่าสุดที่ไปกับไบร์ทคนก็หวีดขึ้นมาอีกลง
ค่ะ
story
อ๋อค่ะไปงานโวกาล่าค่ะแล้วก็ได้นั่งข้างกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
เชียร์ได้ไหมคะคู่เนี้ย
เชียร์ได้ไหมก็ความจริงเชียร์ได้ทุกคู่อยู่แล้วใช่แล้วแต่แฟนๆเลยค่ะ
หลายคนค่อนข้างจับตามองเรากับเขาอะไรอย่างเงี้ยว่าเออมีเออ
เออ แบบคู่ ship ใหม่
ก็อาจจะเพราะว่าเอ่อคนอาจจะชอบมาจากหนังที่เราเล่นด้วยกันด้วยอย่างเงี้ยค่ะแบบเคมีมันได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็หลังจากนั้นก็แบบเหมือนยังได้เจอกันตามงานอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะคนก็คนก็เหมือนเรียกร้องว่าเออแบบอยากเห็นผลงานต่อไปด้วยกันอีกจังอย่างเงี้ยค่ะ
บางคนก็อยากเห็นมากกว่าผลงานนะ
อุ้ย
อะไรหรอ
<laughs> ก็นี่ไงเสิร์ฟรูปคู่ให้แล้ว
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะจอมันเขียน
หลายคนเชียร์หลายคนเชียร์อยากให้แบบเออยังมีความ
มันมันเขียนไม่ได้อะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรเบลก็ใจพอ
รักอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยื
อ ม
ไม่ต้องเบลต้องพูดไงถ้าเบลไม่พูดจะไม่
ก็รอไปก่อนนะคะ
เอาทำไมตัดจบมา
แล้วคนคนนี้เขาพอจะเป็นสเปคเป็นความรักครั้งใหม่ได้ไหมคะ
หนุ่มรุ่นน้อง
เออเออเออ
ยังไม่เคยคิดแบบนั้น อืม ค่ะ
อ่ะแต่ถ้าคนจะชิปจะจิ้นอ่ะ
ได้
ก็ได้ก็ได้เลยก็อย่างที่บอกคือแบบเชียร์คู่ไหนก็ได้ค่ะ
แต่ถ้าจริง อ่าแต่ถ้าจริง แต่ถ้าจริง
ค่ะ แต่ถ้าจริงทำไมนะ
ต้องบอกพี่นะ
<laughs> บอกอยู่แล้วบอกอยู่แล้ว ถ้าใช่บอกอยู่แล้วค่ะอืม
เขามีไหมเขามีมาแบบว่าเออ แยบแยบอะไรอย่างงี้ไหมว่าแบบคนเชียร์เยอะ
ไม่มี ไม่มี feel นั้นเลยจริงๆค่ะ
เหมือนช็อตที่แบบว่าประคองเราลงจากแท่นนี้โหหวีดกัน
เออ
อันนั้นอนาถมากคือเป็น
เอาเป็นยังไงบ้างเราชายฉกรรจ์ที่ลุกก่อน
ไม่ใช่อะไรคือพี่พลอยอ่ะตะโกนมาบอกว่าให้เบลลงเองให้เบลลงเองคือเหมือนแกล้งเบลซึ่งทุกคนน่ะก็เลยไม่กล้าเข้ามา
อ่ะเออ
เออมี
แล้วกับกับก็มองแบบว่าจนไบร์ทต้องแบบยื่นมือ
คือเขาก็อยากจะช่วยแต่ว่าแบบเหมือนพี่พลอยพูดอย่างนั้นน่ะก็เลยไม่รู้ว่าแบบอุ๊ยพี่พลอยจะคอนเทนต์จะอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะมีใบที่ใจกล้า
เอ้ย
ยื่นแขนมาให้
อ่ะไม่งั้นพี่ถามถ้าเราชายฉกรรจ์ไม่ช่วยเหลือเบลล่าจะลงยังไง
ลงยังไง
เบลก็คงจะเอาก้นลงก่อนนะคะแล้วค่อยเอาขาลงตามอย่างเงี้ย
ชุดมันไม่เอื้อขนาดนั้นเลยนะ
มัน ไม่เอื้อค่ะ
อ่าอ่ะยังก็รอลุ้นต่อไป
ใช่
ship กันต่อไป
ค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
เรื่องใหม่เรื่องใหม่
เรื่องใหม่
อ๋ออ๋อ พี่ขอถามช็อตนั้นน่ะที่มีคนจับตามอง
ถ่ายภาพรวมอ่ะ
เออถ่ายรูปรวมที่มี
งานล่าสุด
ใหม่ด้วย
เออเป็นยังไงบ้างพอคนมาจับเป็นประเด็นอีกแล้วทั้งที่มันก็เคลียร์ไปแล้วเงี้ยเบลรู้สึกยังไง
ก็อย่างที่บอกแหละไม่อยากให้เป็นประเด็นเพราะว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครคือการจะร่วมเฟรมกับใครคือเบลแบบไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วค่ะใช่
เห็นบอกว่ามีการทักทายกันด้วย
ก็คือได้เดินผ่านกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบก็ทักกันใช่
ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าในแขกรับเชิญมีใครมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
รู้อยู่แล้วค่ะรู้อยู่แล้ว
อืมอืมมันมันเสียใจมาหลายคนก็คือยังไม่ move on จากประเด็นนี้ทั้งที่เราทั้งใหม่ทั้งเบลก็ไปแล้ว move on ไปแล้ว
เออไม่ได้รู้สึกอะไรค่ะแต่ก็แค่อย่างที่บอกว่าแบบเออไม่อยากให้เป็นประเด็นอีกแล้วอย่างเงี้ยเพราะว่าก็ก็เคลียร์จบแล้วไม่มีอะไรอืม
โอเคครับ
ค่ะ
มีงานถ่ายรูปมา พอรับงานอย่างนี้การช่วง
ถ่ายรูปได้เลยจ้ะ